ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้กับวันจันทร์ที่ 25เนาะพี่น้องเนาะมีนาคม 2567 วันหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปนะครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะหรือว่าคุยกันก่อนหวยลาวพัฒนาออก นะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อกับ เบาแหลมพารวยพากันมาสรุปไอ้น้อง
เขาเต็มเลยพี่น้อง
ครับ เด่น8นั่นบ่ครับ แต่ว่าคันจับคุ้ยนี่เขาก็ได้เนาะ
ครับ
8 2 8 5 เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
เขาทั้งบนทั้งล่าง ครับ
นะครับ นี่ครับเลขออก28 58เนาะพี่น้องเนาะ เขาทั้งบนทั้งล่างเอามื้อนี้ก็สิให้ปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะครับมาเบิ่งนำกันเบิ่งแล้วบ่ ฮะ
ไปกันเลยครับผม
แต่ก็เลยบ่
ครับ
เอาอันนี้เอาออกเพิ่นเนาะ
ครับ
เอา
พี่น้องรอเบิ่งนะครับเนาะผลงานของแต่ละอาจารย์ของแต่ละสำนัก
ไม่ต้อง ครับพ่อแต้มเริ่มจากปู578ได้พี่น้องเด้อ ปู578งวดที่ผ่านมากับเลขวิ่งกับเขาเด้อครับเด้อแต่ว่าจับคู่หลุด ครับงวดนี้ปูให้มา บนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้องอ่ะลงคะแนนเลยก่อน7กับ8 7กับ8พี่น้องส่วนจับคู่นะครับเด้อกันเบิ้ลกันเป่าก็มี330099ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู578นะครับเนาะขอให้ปังๆเด้องวดนี้ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ บ่าวแหลมพารวยหรือว่าเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะพ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ครับเอามาสรุปเอาเพราะว่ามันหลายสำนัก ครับงวดนี้บนล่างวิ่งรูดฟันที่0ตัวเดียวพี่น้อง0ลงคะแนนก่อน0ครับ เอาแนวส่วนจับคู่พี่น้อง ฟันเน้นๆนะครับเด้อ02ครับตัวกันตัวรองกัน16 63 30 12 302ครับตัวเน้นเลข3ตัว ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่เจ๊ฝนนครปฐมพี่น้อง ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับขอแต้มขอโทษเด้อครับเด้อเสียงเบาว่าติเสียงบ่ค่อยได้ยินบ่ เป็นจังได พ่อแต้มเปิดเต็มแดดนี่นะ ครับเจ๊ฝนนครปฐมบนล่างวิ่งรูด คือปิดไปเลย
ก็ตรงไหน
เป็นคือเป็นจังซั่น
ใช่ครับล็อกไว้ที่ไหน
บ่หยังเนาะ
ครับ
ปู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อบนล่างวิ่งรูด0กับ6นะครับ เอา0กับ6เมื่อกี้ล็อกหน้าจอไว้หน่อยนึงนะพี่น้องเด้อขอโทษหลายๆนะครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ครับปู่โคราชงวดที่ผ่านมากับเขาเด้อครับเด้อ เขา82หรือ28พอเตรียมก็ลืมนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับก็มีอยู่16อาจารย์นะพี่น้อง เมื่อกี้พอเตรียม ลืมเปิดโทรศัพท์ไว้นิดนึงนะครับ ครับหนุ่มสวนยางนะครับ บนล่างวิ่งรูด9กับ1 9กับ1ครับแต่ว่าลงคะแนนนี่บ่พลาดดอกพี่น้อง แต่ว่าอาจจะมีช่วงหนึ่งหั่นล่ะที่มันหลุดไป ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อนี่ แคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมากับ28เข้าตรงๆนะครับเด้อล่าง ครับบนวิ่งรูด6กับ7 6กับ7ล่างวิ่งรูด8กับ9เอา8กับ9ครับเอาบัดนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้องปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากับ58เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับสังเกตวงชุดวินนะพี่น้องนี่ ครับบัดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งรูด4กับ5เอาลงคะแนน4กับ5 4กับ5ครับ ส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ปูพเนียนในที่หลักหาได้พี่น้องเนอะ57 56 55 54ยังไปประมาณนี้ล่ะ ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนาพ่อแหล่นอนนางวดที่ผ่านมาก็เข้า82นะครับเด้อเข้าตัวกลับ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งรูด7กับ8นะครับ7กับ8เอาบาดนี้ส่วนจับคู่พี่น้องเน้น80 83เด้อพี่น้องเด้อ8558ออกแล้วเพิ่นเลยบ่เน้น เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมพี่น้อง งวดที่ผ่านมา82เข้าตัวกลับงวดนี้ก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยพี่น้องสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมากับ28เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นนะครับ เข้าตัวที่บ่เน้นนะครับ เอางวดนี้บนล่างวิ่งรูด8กับ6 8กับ6ครับ มา8กับ6ส่วนเลขวินนะพี่น้องเด้อชุดวินนี่เบิ่งเอาแต่ว่าก็จับเต็มนะครับเนาะ9ชุด ครับนี่เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ครับปู่สมหวังบนล่างวิ่งลูด9กับ0เอา9กับ0 9กับ0เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ของปู่สมหวังงวดที่ผ่านมาชุดวินนี่เข้านะพี่น้องแต่ว่าปู่จับคู่หลุด ครับสังเกตมึงชุดวินน้ำนะพี่น้องเด้อนี่0 1 2 3 4 9นี่ ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่งพี่น้อง อาจารย์เหม่ง งวดที่ผ่านมากับฟัน8ตัวเดียวแต่ว่าจับคู่หลุดนะครับเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเข้า นะครับงวดนี้อาจารย์ไหนมาบนล่างวิ่งลูด6กับ9พี่น้อง6กับ9ครับเอา6กับ9ลงคะแนนแล้วพี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับผมพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะเน้น9298นะพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนนาดีพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด7กับ9เอา7กับ9 7กับ9ลงคะแนนแล้วพี่น้องเอาหน่อยนี่แคปหน้าจอครับผม เน้น72 95ได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนตัวรองตัวยังกะมักก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม พอเตรียมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้องเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมา เข้าตัวกลับเด้อครับเด้อเข้า85เลขออก58เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่าง วิ่งรูด8กับ9เอา8กับ9 8กับ9ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผมเน้น95 96 85 86นะครับเด้อ84 94มักเข้าก็เอา พอเตรียมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนาะครับเนาะ ก็คือของพ่อแต้มนะครับ ของพ่อแต้มกับบริวากันยากเนาะพี่น้องเห็นสูตรน้ำกันแล้วบนล่างวิ่งรูด7กับ8เอา7กับ8 7กับ8นะครับเอาบานี้ส่วนจับคู่พี่น้อง กันเบิ้ล7788ได้พี่น้องเด้อเอา ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกกราบขอโทษขออภัยได้หลายเนาะครับเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับมาบาดนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนพี่น้อง นับคะแนนว่า เลขตัวใดสิมาหลายกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
FC
เช่นบอแหลมบอน้ำเนี่ย
ครับไปนับคะแนนนำกันครับผม
นี่แต่พ่อแต้มบอก
ครับแต่มันสิสวนกันแล้วสิบ่เว้า <laughs> พอเข้าใจ
<laughs>
ครับผม
บ่นั่นหรอกเนาะ
ครับบ่เป็นหยัง
บาดนี้มันนับพี่น้อง เงียงๆมาพี่จักหน่อย0 0นี่มี3คะแนนนะพี่น้องเด้อ1มี1คะแนน2ไม่มีคะแนน3มี1คะแนน4มี2คะแนน5มี2คะแนน6มี4คะแนน7มี5คะแนน8มี8คะแนน9มี7คะแนนเอาฉะนั้นแล้ว ก็สิ8อีกคือเก่าล่ะพี่น้อง8รอง9เนาะคะแนนห่างกันแต้มเดียว
ครับผม
วันนี้รองนี่6กับ7เนาะ
ครับ
รอง6 กับ7ครับ0นี่ตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
ครับเอาไว้ล่างก็ได้
0นี่มันมีอยู่3คะแนนอยู่
ครับมี3คะแนน
ครับ นี่
0เอาไว้ล่าง ก็คืองวดของหันแหละพี่น้องครับถ้าเราจับจะเข้าทุกบนล่างเลยพี่น้องครับเลขบ่หลายหาง
ครับ เพราะว่า แต้มหน่อยมันก็มาได้เนาะ
ครับ
8กับ9นี่สูสีกันเลยนี่เนาะ
ครับผม
ห่างกันคะแนนเดียว
89 86 87 80 96 97 90
วันนี้ไปใส่มาใส่บ่8นี่ เอา9นี่ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เอาส่วน6กับ7ก็ตามนี่ละตามคะแนนเห็นนี่ละพี่น้อง เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้อง เฮาก็ไล่ตามครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาแต่ละ ตัวละตัวเนาะพี่น้องเนาะก็มาได้จังซี่ นะครับเด่นสุดคือ8นะครับ เอาขอให้เฮงๆรวยๆกันเด้อมื้อแลงพี่น้อง ครับ เดี๋ยว สองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะพอกับพ่อแต้มอีก นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มขออวยพรให้ FC สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆสายวิ่งสายลูดนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีก สองทุ่มครึ่งมื้อแลง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม